วันนี้แทนมาอัปเดตอาการของโรคที่แทนเป็นที่ทำให้แทนสูญเสียการมองเห็นนะครับผม แทนเริ่มมีอาการตั้งแต่ปี 2554 ซึ่งณตอนนั้นก็คือเริ่มมีการสูญเสียการมองเห็นอย่างฉับพลันในข้างขวาก่อนนะครับผม จนข้างซ้ายตามมา จนตอนนี้ทำให้แทนเป็นสายตาเลือนรางในที่สุด แล้วก็เป็นผู้พิการนะครับ ซึ่งโรคที่แทนเป็นก็คือโรค Leber Hereditary Optic Neuropathy นะครับผม หรือเรียกง่ายว่า LHON นะครับ โรคนี้เจอน้อยประมาณ 400,000 คนจะเจอสักคนหนึ่ง 500,000 คนจะเจอสักคนหนึ่งนะครับผม ซึ่งจะเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากแม่เท่านั้นนะครับผม ก็จะทำให้เส้นประสาทตานั้นเสื่อมลง แต่หลายคนดูมาถึงตรงนี้อาจจะบอกว่าแล้วดวงตามึงทำไมดูใสจังปกติมาก พูดง่ายๆก็คือเหมือนทีวีใช่ปะ จอเราอะปกติ แต่หลังจอเหมือนสายไฟแม่งพังแม่งขาดแม่งฝ่อหมดแล้วเว้ย จริงๆจะบอกว่าโรคนี้ที่คนเป็นกันมันเป็นไม่ค่อยเยอะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดของโรคที่แทนเป็นก็คือรักษาไม่หายและยังไม่มีวิธีการรักษาในโลกใบนี้นะครับผม ที่สำคัญคือโรคนี้ส่วนใหญ่ที่เป็นนะครับผมจะเกิดในเพศชายเท่านั้นนะครับผม แล้วก็จะเกิดในช่วงวัยรุ่นกับวัยทำงาน พูดง่ายๆว่าอยู่ในช่วงของวัยเจริญพันธุ์นั่นเองนะครับผม ทีเนี้ยมาเข้าถึงเรื่องซีเรียสดีกว่า ผ่านมาแล้วประมาณ 14 ปีนะครับผม มาอัปเดตอาการว่าณตอนนี้เป็นไง ถามว่าการมองเห็นมันสูญเสียและแย่ลงไหม ตอบได้คำเดียวว่า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยอยากเล่าให้คนรอบข้างรับรู้ เพราะว่าหนึ่งคือเราไม่อยากให้เขาเป็นห่วงด้วยส่วนหนึ่ง โดยปกติของโรคนี้นะครับผม ลานตาของเราให้เราจินตนาการว่ามันเหมือนไข่ดาว <coughs> ตรงไข่แดงจะเริ่มสูญเสียการมองเห็นก่อนครับ แล้วก็ค่อยลุกลามเข้าไปที่โซนของไข่ขาวก็คือรอบๆดวงตาของเรานะครับผม เพราะฉะนั้นเหมือนตอนนี้ที่แทนกำลังอัดคลิปอยู่ที่แทนมองก็คือแทนจะไม่เห็นตัวหน้าจอโทรศัพท์นะครับผม หน้าจอ iPhone เนาะ ส่วนด้านข้างยังพอเห็นบ้าง เมื่อก่อนเห็นเยอะกว่านี้ครับ แต่ตอนเนี้ยมันแย่ลงจนมาถึงวันนี้ 14 ปี เราเดินชนประตู <laughs> ซึ่งเหมือนลานตาเราเสื่อมไปเรื่อยๆนั่นแหละ ซึ่งเราเข้าใจได้ ถามว่ามันจะถึงจุดบอดที่สุดไหม คำตอบคือตอบไม่ได้ครับ แต่ถามว่ามีคนเป็นไหม ตอบได้เลยว่ามีในต่างประเทศนะครับผม ก็คือบอดไปสนิทเลยนะครับผม ทีนี้มาถามว่าเล่าเรื่องนี้เพื่ออะไร คำตอบก็คือหากพ่อแม่คนไหนนะครับ มีลูกที่มีอาการแบบนี้ เริ่มมองเห็นไม่ชัดในข้างใดข้างหนึ่งก่อนจนอีกข้างหนึ่งตามมานะครับผม รีบหาหมอนะครับผม เพราะว่ามันจะมีวิตามินตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไอเดบิโนน ซึ่งในประเทศไทยไม่มีขาย ถ้าได้รับ อย่างรวดเร็วมันจะสามารถไปกระตุ้นแล้วก็ปกป้องตัวเซลล์ไมโตคอนเดรียไม่ให้เซลล์มันเสื่อมแล้วก็ฆ่าตัวเองทิ้งในเส้นประสาทตานะครับผมแต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ จะบอกว่าถ้าเป็นขึ้นมาจริงๆ สิ่งเดียวที่ต้องทำคือ ยอมรับและทำใจและใช้ชีวิตต่อนะครับผมก็มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะ